ตอนเป็นเด็กเรียนประถมถึงมัธยม ฉันเข้าใจมาตลอดว่า คนที่เรียนดีได้คะแนนสูง ได้อันดับการเรียนที่ดีๆ สอบติดมหาวิทยาลัยดีๆ จบด็อกเตอร์ มีใบปริญญาหลายๆใบ คือคนเก่ง โตขึ้นมาหน่อย ฉันเข้าใจว่าคนที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ขั้นเทพ รายได้สูงๆ เป็นคนที่รู้จักของคนทั่วไป หรือในสังคม นั้นคือคนเก่ง มาวันนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจว่า ฉันคิดผิดมาตลอด คนเก่งที่แท้จริงคือ คนที่ทำงานที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบ ได้อย่างยอดเยี่ยม หรืออาชีพอะไรก็ได้ ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถึงเวลากินก็ได้กิน ถึงเวลานอนก็ได้นอน มีเวลาว่างก็ออกไปเที่ยว ดูโลกภายนอก เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีเวลาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพตัวเราเอง มีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาให้กับคนที่เรารัก และคนที่รักเรา และที่สำคัญ มีเวลาให้กับตัวเราเอง คนที่สมดุลทุกๆเรื่องในแบบฉบับของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นแหละ คือคนเก่งที่แท้จริง ข้อคิดเตือนใจ ไม่ได้เตือนใคร เก็บไว้เตือนตัวเอง 1. อย่าอิจฉาใครเพราะบินสูงแค่ไหน พอถึงเวลาเราก็ร่วงกันทุกคน 2. หัดมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว เพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราไปตลอด 3. ฝึกให้อภัยและปล่อยวางกับความเจ็บปวดไปทีละนิดเพื่อเพิ่มเวลาความสุขของเราให้มากขึ้น 4. ฝึกเข้าใจกับคำติชม คำติก็ให้เฉยๆ คำชมก็ให้ปล่อยวาง ถ้าติเพื่อก่อก็เก็บมาพัฒนา ถ้าติเพื่อทำลาย ก็อย่าเอามาใส่ใจ 5. ฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวังจะได้กลับ เพราะมันคือการสร้างคุณค่าของการได้เกิดมา 6. อย่าทำลายความหวังใคร เพราะมันอาจเป็นความหวังสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่ 7. ฝึกการพอใจไขว่คว้าแต่พอตัว อะไรเกินกำลังก็ปล่อยไป มีแค่ไหนก็พอใจแค่นั้น 8 อย่ากลัวใครไม่รัก แต่จงเริ่มจากการรักตัวเองก่อน เพราะเสน่ห์ของการรู้จักรักตัวเอง จะกระจายสู่คนรอบข้าง 9 ทุกวันคือการเปลี่ยนแปลงเสมอ อย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆ แม้ผม ขน ฟัน เรายังร่วงตามกาลเวลา จงเข้าใจและหัดมีความสุขกับปัจจุบันได้แล้ว